ได้จับเลย ได้จับทันเปล่า ฮะเอา โน่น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 เห็นไหมไปดิไปกับพี่ดีไป นั่งดีๆนั่งดีๆเอาเก็บแขนเลย เออแล้วเก็บแขนเลย ใบบุญเคยมาเปล่า
ใช่
ตอนไหนนะ
ตอนนี้นะ
ฮะ
ตอนนี้ พี่ปอย ก็อยู่ก็
นี่พ่อตรงไหน
แบบ
ฮะ พ่อตอนไหนเนี่ย
เข้า
พ่อบ้านดองนี่เหรอ
นู่นไงมีไฟเข้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ใบบุญไม่เคยมาบอกทางถูกเลยอ่ะ มันก็ ดิ
แล้ว
มันก็ เออ
พ่อจะไปไหนกันน่ะ
ไปตัดกล้วยกัน
ไม่ วิ่งเล่นวิ่ง ให้ไปบุญวิ่งเล่นอ่ะ
ได้
ไม่ปวด มีหมาด้วย ใช่ พี่บุญตัด พี่พ่อ
จ๊ะ
ภูเขา
ใช่ภาษาอังกฤษว่าอะไรภูเขา ฮะ Mountain
เอา
เออ
ภูเขา
<laughs> เราใช้แอร์ธรรมชาติเดี๋ยวเนาะ ไหนๆเรามาเที่ยวละอ่ะ
จ้า
ฮะ
พระเจ้า
อืม
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
สวัสดีครับ
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป
ฮอนก่อนดิ ฮะ บ้านไหน
นู่นในบ้านมัน อยู่นู่นอยู่หลังพังมาก
บ้านพ่ออยู่ไหนลูก
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
เห็นบ้านพ่อเปล่า
อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคน
อยู่ไหนเอ่ย
นู่นไงอยู่ที่บ้านนู่น
ใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มี
อยู่ข้างหลัง
อันนี้เราจะไปไหน
น้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน
ดิมเอาขวดน้ำมาเพิ่งขวดน้ำข้างมาเพิ่งไว้ข้างนอกครับ
ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว
ตรงนั้นเหมือน
กระบอกน้ำอ่ะ
เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน
เอาไว้ตั้งหลังเลย
ตั้งกันเลย
ไปทางไหนต่อดิมซ้ายเลย ซ้ายมันก็
อันนี้หมวกใครเนี่ย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวใหญ่ มันถามฉันว่ากลัวบ้างไหม
ไม่หลวน
ฉันจึงตอบว่าไม่เท่าไร ยังดีกว่า
พ่อ
คนไร้หัวใจ
อันนี้ไม่ใช่ทางใหญ่นะ
ทางไหนก่อน
อันนี้มันทางมอไซค์อ่ะ
ฮะ
อันนี้มันทางมอไซค์นะ
เมื่อเราปวดร้าว
เขาตกปุ๊บไปนะ
สวัสดีครับ
จ้า
ไปตัดกล้วยก่อน
น้อยก็ไม่ต้องพบเจอคน
<laughs>
ใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน
โอ้ย
ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว
ไปไหนต่อดิเลี้ยวขวาล่ะ
เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน
ถึงแล้ว
ก้มๆนานๆบ่แม่พ่อไม่เห็นกระจกลูกโอเค โอเคเก่งมากถอดหมวกก่อนก็ได้ ไปขวามาก็ดิ อันเนอร์ ตรงไปละเป้ สกัดเนอร์ เปลี่ยนโหมดดิอ้าว
พ่อ
จ้ะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไป
ไปไหน
ตัดกล้วยสวนลงสวนพี่ดีมไง ใช่
ไปสี ด้วยอ่ะ มีผีเสื้อด้วยอ่ะ
ออกซ้ายแหละเป้ เพียงทางซ้ายมันก็
ถ้ายุงมานะ
ฮะ นี่แหละ
ไอ้บุญตกนี่ นี่ไง ถึงแล้วพ่อ
ถึงแล้วนี่
พ่ออันนี้มันทางรถไฟนะ
น้ำเนอะฮะใช่
อันนี้มันทางรถไฟไม่ได้พ่อเขาไม่ได้อ่ะ
ได้ลูกได้
ไม่ถูก ตกปุ้งเลย
จับดีๆจับรถดีๆไว้นั่งดีๆ นั่นแหละ
จับพี่ขบุญนะ
ใช่
แต่ไปบุญนะพี่ขบุญ
จับพี่ขบวนไว้จับพี่ขบวนไว้ให้ดี
แต่ไปบุญนะแล้วพี่ขบุญมาก่
ใช
พ่อบอกทำรถตกน้ำ
ใช่ก็พาพี่มาเที่ยวไง
พี่บอกว่าสวยจังเลยอ่ะ
อะไรสวยลูก
พี่ขบุญ
ธรรมชาตินะ อืม
พี่คุณบอกพี่ขบุญบอกว่าต้นไม้สวยจังเลย
อ่าใช่
นี่ถึงหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วลูก
ยังเหรอ
ใกล้ถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้ว
อืม
เพราะไอ้มันติดต้นไม้มัน
ฮะ
ติดต้นไม้
อืม นั่งดีๆนะลูก
ว้าวคุณภูเขาคุณภูเขา
สนุกไหม ชอบไหม
We were traveling the mountains just to find the
เออ
seas. Sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
ถึงยังอีก
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
ฮะ
ปกติเดี๋ยวดูได้
กดใช่ไหม พอแล้วลองแล้ว
ถึงแล้ว
เห็นยัง ถึงยังเป้
I remember the ocean.
ฟังทำไม
Memories die out too hard. We were traveling the mountains
ไม่หมดหรอก
just to find the loudest seas.
เอา ที่ไหนมาหมด เต็มถัง
Sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
เห็นยังดิ
So if you want something to hold on to, gotta find it first.
ถัง
But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
ครับ เอาละ เป้ ขับรถนี่เนาะ
'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland.
เป้พาหลังกันเนอะ ให้บนนั่งพิงก่อนนั่งพิงก่อนพ่อมองไม่เห็นข้างหลังโอเค
I don't ever want to leave.
ดีมากเก่งมาก
I'm in a tropic club.
ถึงก็เข้าได้แล้ว
ไปถ่ายไปถ่ายห้อง นี่เนาะ อ๋อ ครับ จอดนี่ก่อนนะ นี่เนาะ เออ บุญฮะ
I'm in a tropic club.
ตกหน้าเพจครับพี่ ไอ้บุญระวังตกนะไม่ไปฝั่งโน้นไม่เอาไม่ไปฝั่งโน้น นั่งตรงนี้แหละเออ ให้จับเลย ได้จับทันเปล่า ฮะเอา โน่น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 เห็นไหมไปดิไปกับพี่ดีมา นี่ตัวนี้นี่ลูก ผีเสื้อนั่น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  จะได้ไหม
ไม่ไหวเลย
เอาวางเอาวางเอาวางเลยเอาวางเลยปล่อยลงปล่อยลง โอเคไปพี่ดีมไปก่อนเอานั้นไปเก็บก่อน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อ่ะพี่ดิม
เธอเลือกถูกแล้วที่อยู่กับเขาเธอเลือกถูกแล้ว ไม่ต้องสนใจคนอยู่ทางนี้ เขาพร้อมกว่าฉันเขาจะดูแลเธอได้อย่างดี ฉันมันไม่มีอะไรไปเทียบกับเขาได้เลย ฉันรู้ตัวอยู่นานแล้ว ฉันนั้นมันแค่พวกปลายแถวดอกฟ้า สมควรจะอยู่บนฟ้าฉันจะไม่เอื้อมมือขวายื้อเธอลงมา เกิดเป็นคนอย่างฉันนับว่าโชคดีนักหนาที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้ายังปลายสายตามามอง ฉันพูดอย่างนี้ไม่ได้ประชดหรือเสียดสี ในใจหวังดีจึงบอกอย่างนั้น เพราะรู้ตัวอยู่นานแล้ว ฉันนั้นมันแค่พวกปลายแถวดอกฟ้า สมควรจะอยู่บนฟ้า ฉันจะไม่เอื้อมมือขวายื้อเธอลงมา เกิดเป็นคนอย่างฉันนับว่าโชคดีนักหนาที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้ายังปลายสายตามามอง ดอกฟ้าสมควรจะอยู่บนฟ้า ฉันจะไม่เอื้อมมือขวายื้อเธอ ลงมา เกิดเป็นคนอย่างฉันนับว่าโชคดีนักหนาที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้า ยังปลายสายตามามอง
เนาะ ทำมาดีเลย อ๋อ ขนาดมันกล้าแป้งมือได้ เนาะ ไม่ได้จะได้มันเข้าไปได้ก่อนน่ะ ไปว่ามันอะไร สอน
เมื่อฟ้าไม่มีเครื่องบิน นกก็บินเต็มฟ้า เรือไม่ออกหาปลา ปูปลาก็ว่ายเต็มคลองเมื่อยามถนนไม่มีรถยนต์หมอกควันก็พลันสลายให้เราได้มอง ให้เราไตร่ตรองเพื่อเราจะเข้าใจ
ว่าเพื่อนกำลังจะบอกอะไรเราว่านกกำลังจะบอกอะไรเราฝูงปลากำลังจะบอกอะไรเราดินฟ้ากำลังจะบอกอะไรเรา โลกใบ นี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครครอง โลกใบ นี้ไม่มีใครที่เป็นเจ้าของ โลกใบ นี้เป็นของเรา ทั้งพ้อง
อยู่ด้วยกัน พึ่งพากันด้วยรักและความเข้าใจ
ผู้คนกำลังทุกข์ยากศรัทธาเริ่มแตกสลาย หรือเรากำลังฝันไป จะตื่นเมื่อใดไม่รู้ หรือฟ้ากำลังชี้นำ ธรรมชาติกำลังพร่ำสอนให้เราได้รู้ ให้เราได้ดู เพื่อเราจะคิดได้ ว่าเพื่อนกำลังจะบอกอะไรเรา วันนกกำลังจะบอกอะไรเรา ฝูงปลากำลังจะบอกอะไรเราดินฟ้ากำลังจะบอกอะไรเรา
โลกใบ นี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครครอง โลกใบ นี้ไม่มีใครที่เป็นเจ้าของ โลกใบ นี้เป็นของเรา ทั้งพ้องอยู่ด้วยกั น พึ่งพากันด้วยรักและความเข้าใจ ไม่มีนกไม่มีปลา ไม่มีต้นไม้ไม่มี เรา
วันนี้บ้านเฮาของมีพยะไว้แล้วก็ฮะ มันลงมีหมดเลยเนาะเมื่อมานั่งหันเจ้าของน้ำหมดแล้วก็
หมดล้อดูเข้า
อันนี้เขาดูแล้วเขาขายแล้วมาปีกว่า
ไปขายแล้วกัน
ก็
5 บาทป่ายคุ้มนะ
ครับ เดี๋ยวไปก่อนเนาะ
กาตั้งไปขายตั้งจ้างรถลากมัน
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมไม่ลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
ดิ ดิ สบายดีเนาะ ไปลง อ่ะ ก็เดินนานๆเปิดตัวให้เนอะ รอกำเนอะ
ไหน กดแชร์ไปเลยนะคะ ขอบคุณ